ทุกทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผมราชาคนกากทีเคอีกแล้วนะครับผมก็นะครับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำอะไรนะครับผมก็นะครับ วันนี้เราจะแต่งตัวนักแข่งเข้า ย่านคนชิวนะครับ ซึ่งไม่ใช่รหัสนี้แน่นอนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ซึ่ง โอ้ยเชยเออช่างมันตัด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 โอเคนะครับ เราก็จะแต่งตัวนักแข่งเข้าย่านคนชิวนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพาดูก่อนนะครับว่า Free Fire อัปเดตแพทใหม่เร็วนะครับ ใครยังไม่ได้อัปเดตก็รีบไปอัปเดตได้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปวันนี้หรือเปล่านะ เออ แต่ก็วันนี้แหละวันที่ Free Fire อัปเดตนั่นแหละเออ ครบรอบฉลอง5เอ้ย ฉลอง6ปีนะโอ้ยทำไมพูดติดขัดจังวะ โอเคนะ รหัสนี้แม่งไม่มีอะไรเลยนะครับ ในการจะอัปเดตนะฮะ มันคืออย่างนออ๋อ99เพชรแล้วก็ได้รับ500 EXP เอามา เออ ช่างแม่งไม่ต้องพูดหรอก เออ คนดูก็รู้อยู่ใช่ไหมว่า ผมจะพูดคำว่าอะไร ใช่ อ่ะ พังช่องช่องข้ามข้ามไป เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแต่งตัวนักแข่งเข้าย่านคนชิวจะเป็นยังไง ไปเลยกันดีกว่า ผมไปเข้าย่านคนชิวเซิร์ฟอินโดหรือจะให้ผมทำเซิร์ฟไทยก่อนนะ อ่ะ เซิร์ฟไหนก็แล้วแกนะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าเซิร์ฟอินโดดีกว่า ปิดกันเดี๋ยว แล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน ID อีก ID กันแล้วครับ ผมก็ไปเดี๋ยวเราไปแต่งตัวดีกว่านะครับ ก็ โอ้ยเน็ตแม่งสภาพ fucking god นะครับ เราก็จะใส่เป็นหัวอะไรดีว่าหัวอะไรดีเนาะหัวอะไรเนาะไม่รู้เหมือนกันนะ จะแต่งตามผมก็เรื่องของคุณนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครจะแต่งอะไรก็ เออ เรื่องของมึงแล้วกันเอาง่ายๆคือ จะแต่งอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ มา เออผมจะใส่เป็นหัวอะไรดีวะยังไม่มีหัวอะไรเลยว่ะไอดีนี้โอ้ยน้อไอดีกูยิ่งไม่มีไอดีนี้มึงมากูก็ไม่มีอะหัวอะไรจะใส่อะนะใช่ใช่ใช่ถูกถูกอ่ะผมจะใส่เป็นหัวนี้แล้วกัน ใช่ป่าวะมันจะเท่เหรอวะมันจะเท่ตรงไหนไม่รู้ไม่เท่เลยโหอันนี้แบบทรงอ่ะขออนุญาตใส่เป็นหัวนี้แล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันนะหัวอะไรวะเออนั่นแหละนะตาฟ้านี่แหละเออเท่สุดละมั้งนะช่างมันนะครับแล้วเราจะแต่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่เราจะเป็นนักแข่งได้พ่ออ้าว fucking god คือมันอยู่ในช่วงอัปเดตนะ มันจะเป็นที่อย่างเงี้ยเลยอ่ะเออสุดยอดครับผมลงที่โปให้เลยนั่นแหละครับแป๊บนึงนะคนดู ขออนุญาตเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมเข้ามา นี่ไงไอ้เชี่ยมันอัปเดตแผ่นใหม่นะคนดูก็อย่าไปตกใจนะฮะไปไปกันเลยผมก็อัปเดตไปแล้วนะ รอแป๊บนึงนะ รอแม่งไอ้เชี่ยน่าจะอัปเดตเสร็จแล้วมั้งใช่ปะโอ้โหแม่งเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ยเอ้ยมึงใจเย็นดิ แล้วทำไมกางเกงกูเป็นกางเกงอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า มึงอย่าพูดนะ fucking god อ่ะ ขออนุญาตอัปเดตไปเลยนะ คนดูก็อัปเดตเร็วๆ อะไรกันเนี่ย เออ ถือโอกาสมารีวิวเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ กูงงนะครับคนดู เออ มันทำยังไงวะ มันคืออะไรเนี่ย ฮะ อันนี้คือเพื่อนเหรอเนี่ย ใช่ปะ ใช่ โอ้โห แล้วกูจะรู้ยังไงว่าใครเป็นใคร ถ้าเกิดกูดูโปรไฟล์เนี่ยคนดู อ๋อ มันยังมีแบบนี้อยู่ ผมคิดว่าแบบว่าไม่มีเหี้ยอะไรแล้วนะ มาผมจะไปรีวิวเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบห้องแต่งตัวธรรมดา อันนี้จะเป็นอะไร ห้องแต่งตัวใช่ไหม ตัวละคร อันนี้จะเป็น skin ปืนตรงนี้ชัวร์ มันน่าจะไม่ได้อัปเดตอะไรแบบตึงๆ อ่ะ อันนี้ชัวร์ ชัวร์นะครับ ก็อันนี้ก็อะไรวะเนี่ย เออ ไม่รู้เหมือนกัน Booyah Pass ชัวร์ อ้าว ไม่ใช่ แล้วมันคืออะไร แล้ว Booyah Pass อยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล Booyah Pass ที่สุดยอดของผมอยู่ไหน หายไปแล้ว หยอกหยอก กิจกรรมก็จะมาอยู่หน้านี้แทนนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อกี้นี้เลยนี่เล็บหรือ อ่าฮะ ประมาณนี้ครับ แต่ผมอยากรู้ว่า Booyah Pass มันอยู่ตรงไหน อย่าบอกนะว่าต้องมาเข้าตรงนี้อ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะเป็นซีซั่นใหม่ไปแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ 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 ยังซีซั่นเดิมอยู่แต่ ไม่เติม ไม่เติม ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอานะครับ ประมาณนี้ จดหมาย อ๋อ ไม่ใช่ กิจกรรมนะครับ ประมาณนี้ ตู้สุ่ม โอ้ยเนต โอ้ my goodness อ่ะ เดี๋ยวนะ เห็นแล้วแวบๆ อ๋อ อันนี้เซิร์ฟอินโดไงเนาะคนดู เอ้ย ผมอยากรู้ว่าเซิร์ฟอินโดมันจะมีอะไรเข้ามาบ้างวะ ผมอยากรู้ไง อย่างแรกเลย มันเพิ่งเข้าเหรอครับ ฮัลโหล คุณเซิร์ฟอินโดครับ อันนี้เพิ่งเข้าเหรอครับ ผมเข้ามาแบบเป็น 10 ปีแล้วนะคนดู อันนี้ก็ เออ มัน เออ ช่างมัน ช่างหัว ช่างหัวมัน ฮะ เออ ผมจะบอกให้นะครับว่าคาตานะนี่เพิ่งเข้านะครับ ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ เข้ามาที่หลังเซิร์ฟไทยนะ แต่หมัดหรืออะไรพวกนี้เขาเข้ามาก่อนนะ ตอนนี้หมัดเขาออกไปแล้วนะ ชุดก็ออกไปแล้วนะ พวกปืนพวกอะไรนี้ก็ยังอยู่นะ เออ ช่างมันเถอะ ไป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 กันไวๆ แต่ผมอยากรู้ว่า Booyah Pass มันอยู่ตรงไหน ใครรู้เม้นบอกผมหน่อยที่ว่า Booyah Pass มันอยู่ตรงไหน ฮะ ฮัลโหล 60 ไอ้กอด Booyah Pass ไปอยู่ตรงไหนลิ้วไอ้นี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ หน้ารอล็อบบี้ประมาณนี้นะ แล้วดู rank อ่ะ อ๋อ โอ้ ฉลาดด้วยทำอย่างนี้มันก็ฉลาดดีนี่ อ๋อทำอย่างนี้เลยง่ายดีเหมือนกันนี่หว่า กดมาตรงนี้ ครับอันนี้ผมได้งานอะไรเร็วประมาณนี้นะเออประมาณนี้ ช่างมันช่างมัน นะครับ ก็จะเป็นหน้ารอล็อบบี้แบบใหม่ที่แบบว่าผมไม่ชอบมากๆเลยอะผมอยากรู้ว่าเกิดเวลาเราเข้าห้อง อะ อ๋อ ไอพวก pop-up ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วเราก็จะแต่งตัวรอเวลานั่งรอไม่ได้ อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นอะไรบางอย่าง นี่ไง Booyah Pass ของเรามันอยู่ เดี๋ยวนะ มาเปลี่ยนรูปใหม่แล้วนะ เออช่างมันช่างหัวมันเถอะ เวลาเปิดไมค์อ๋อเหมือนเดิมนะครับหูฟังเหมือนเดิมนะครับ เวลาออกประตู เหมือนเดิมเป๊ะนะครับแล้วน่าจะแบบว่า
Leader of the pack. I'm the leader of the pack.
ช่างมันนะเดี๋ยวเราไปอยู่เข้าเรื่องดีกว่าไป นะครับ อยู่ตรงไหนวะอย่าเริ่มหรอละ โอเคนะเดี๋ยวเรามาแต่งตัวนักแข่งให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้เปิดโอกาสผมไม่ได้จะมารีวิว Booyah Pass นะแต่ว่าคือแบบว่ามันมาเองนะ <laughs> มันอยากอัปเดตมาตอนที่ผมกำลังจะทำคลิปอยู่เองนะครับ เราก็เลยได้คลิปพอดีแบบเราเท่เลยนะครับ โอ้ยนะ อ๋อมารีวิวมัน เร็วต้องการชุดนี้หรูชุดนักแข่งของผม ไม่ได้ใส่ชุดไหนดีอะเพราะว่าชุดนี้ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยผมจะใส่ชุดนี้แต่แม่งดูอ่ะเสร็จละเรียบร้อยนะ อันนี้จะเป็นชุดนักแข่งของเรานะเพราะว่าคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมว่านี่มันคือชุดนักแข่งอ่ะใช่ อ่ะแต่ผมเห็นแล้วแบบๆคืออะไรหนอ โอ้โห เข้ามาดีโบราณมากเลย รับอะไร คลิกเลยคาตานะ โอ้โห มันต้องมีกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วย ช่างมันนะครับ
I'm the leader of the pack.
มา อ่ะคลิปนี้ก็รู้เรื่องนะครับว่าเราคงจะไม่ได้ไปย่านคนชิวกันแล้วล่ะทรงนี้นะฮะ คลิปนี้ก็คงจะไว้แค่นี้แหละครับคนเดิม อุ้ยแล้วแคนมาอยู่หายตรงนี้นะโหล ช่างมันนะคอนโดคลิปนี้ก็มาแต่งตัวนักแข่งทรงนักแข่งวัยรุ่นเอฟให้ดูนะครับ แล้วสุ่มแชร์โลกยังอยู่ไหมอ๋อยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ ยังอยู่เว้ยคิดว่าจะแบบหายไปแล้วนะครับ ยังอยู่ยังอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอันนี้รู้อยู่มันก็น่าจะแบบไม่ยากมากนะครับสำหรับอันนี้นะครับ เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะรหัสเนี้ยถ้าใครอยากจะเห็นน่ะ ใช่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะ คลิปนี้ก็ เอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ คนดูเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูประมาณ เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าเขาแย่งคนชิวโดยแบบแต่งตัว ตึงๆหรือว่าจะแต่งตัวยังไงก็บอกผมมานะครับผมจะทำให้ดูนะครับ ซิวสี่มารียังวะ ยังไม่รี เมื่อไหร่จะรีอ่ะพี่ อะไรอะมันคืออะไร เล่นหนึ่งเกม มันคือปืนอะไรวะอยากเห็นนี่สไนที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยผมก็ไม่เอา เฮ้ยวันนี้ทันอยู่ปะสักเกมหนึ่งปะ อุ้ยแบตจะหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่แบต ยังไม่อยู่พูดผิด นะครับ ก็ไปเราไปดูกันดีกว่า ครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก็มานี่มาอยู่ในโซนแจ้งคนชิวกันแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมแต่งตัวตึงๆมาเพราะอะไร เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็นั่นแหละ ใส่หมัดมาด้วยนะวันนี้ใส่หมัด5 ปีมานะเลือกใส่หมัด5 ปีมานะคนดูไม่รู้ว่าจะเท่หรือเปล่านะเพราะว่ามันแบบว่า6 ปีแล้วผมก็เลยแบบใส่หมัด5 ปีมาไงไอปีที่6มันอัปเดตปี6ครบรอบ6 ปีใช่ปะผมก็เลยใส่หมัดอันนี้มานะคนดู เฟี้ยวมากเลยเดี๋ยวเรานี่ครับชุดนักแข่งของผมเป็นไงหล่อเท่ไหมก็หล่อเท่อะ ชุดเซตการแต่งตัวก็จะเป็นหัวอะไรก็ไม่รู้เพราะปิดปากดำแล้วก็ มีเสื้อนักแข่งหรือเสื้อแต่งงานสีดำมาของผู้ชายแล้วก็จะมีกางเกงพี่ตูนเรื่องเกงขาวคาดดำของเราเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันจะเรียกเกงอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่อยากรู้อายุผมก็ ใครอยากรู้อายุผมก็เรียกผมว่าเด็กก็พอนะครับแค่นั้นไม่ต้องดูอายุนะครับ ฮ่า ความจริงผมอายุ16นะใครเรียกเด็กก็แล้วแต่นะครับก็ตามใจ เลยนะครับก็ไม่ห้ามกันนะครับ เรียกเด็กก็เรียกไปแต่ผมอายุ16แล้วก็นั่นแหละครับผม เฉลิวหลู อยากต่อยมวยวะ มาดิมาดิ หลูไม่มีใครไปกับฟิวหลูหลู โอเคก็ แค่นั้นแหละคนดูคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละคนดูก็ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับก็เดี๋ยวไปดูหน้าล็อบบี้ดีกว่าแต่งตัวนักแข่งว่ะ อันนี้นะครับก็จะเป็นเซตการแต่งตัวสำหรับนักแข่งของผมนะครับเพราะว่ารหัสนี้แม่งไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ชุดอะไรคะชุดทรชนเหรอช่างมันเถอะใช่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 ชุดทรชน อ่ะ ไอดีนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยมันก็ของเยอะกว่าไอดีหลักผมนะซึ่งเอาจริงก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสัก เท่าไหร่เลยนะไอดีนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นไอดีที่แบบว่า สุดยอด สุดยอดมากๆ เลยนะครับ นี่กางเกงอะไรวะ เออ ไม่มีกางเกงเลยเท่ๆ เลยวะ มานี้นะ ถ้าเกิดเป็นชุดเต็มของมันแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับผม เฮ้ย มีกางเกงซูเปอร์ฮีโร่ด้วย <laughs> หยอกหยอก คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับผม ก็อาจจะบ้าหน่อยนะครับ คลิปนี้ผมแบบใส่สุดมากเลย ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ผมลงคลิปนี้เสร็จแล้วผมลงคลิปนี้ต่อเลยนะคนดู คลิปนี้ไว้แค่นี้ ไปละ ไปแล้วคนดู บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ